ขอความสุขความเจริญจงมีแก่ญาติโยมผู้รักษาศีลอุโบสถทั้งหลาย ญาติโยมนั่งตามสบาย หนึ่งในคำสอนของพระพุทธเจ้า นั่นก็คือเรื่องของสิกขาสาม สิกขาซึ่งแปลว่าสิ่งที่ควรศึกษา เป็นสิ่งที่เราชาวพุทธ ทุกระดับชั้น ควรที่จะศึกษา แล้วก็น้อมนำเอามาประพฤติปฏิบัติ สิกขาสามนั้นก็คือสิ่งที่ควร ศึกษาแล้วนำมาปฏิบัติมีอยู่ด้วยกันสามข้อเรียกว่าสิกขาสามก็คือ หนึ่งศีล สองสมาธิ แล้วก็สามปัญญา จะเห็นว่าพระพุทธองค์ได้ทรงเรียงสิกขาทั้งสามนั้นเรียงเอาไว้ตามลำดับความสำคัญก่อนหลังนั่นก็คือ ข้อที่หนึ่งทรงบัญญัติว่าให้ศีล นั่นก็คือให้เราทุกคนที่เป็นชาวพุทธนั้น ถ้าอยากจะปฏิบัติธรรมตามสมควรแก่ธรรมเพื่อให้เข้าถึงความพ้นทุกข์ความดับสิ้นซึ่งกองทุกข์ทั้งหลาย ก็ต้องเป็นผู้ที่มีศีลก่อนเพราะว่าศีลนั้นเป็นเครื่องระงับบาปกรรมทางกายวาจาได้เป็นอย่างดี ถ้าเรามีศีลแล้วกายวาจาของเราก็จะสะอาด ดังนั้นการที่จะปฏิบัติธรรมให้สูงยิ่งขึ้นต่อไปก็จะเป็นสิ่งที่ง่าย ถ้าหากว่าเราอยากจะประพฤติปฏิบัติธรรมแต่เราไม่มีศีลเราไม่ได้รักษาศีล การที่จะปฏิบัติธรรมให้ขั้นสูงเพื่อที่จะกำจัดกิเลสต่อไปนี้ก็เป็นไปได้ยาก เพราะว่าเราไม่มีศีลเสียแล้ว ศีลเป็นสิ่งที่กัดกักกั้น เป็นสิ่งที่ห้ามกิเลสที่หยาบคาย เช่นการฆ่าสัตว์การลักทรัพย์การประพฤติผิดในกาม การพูดปดเป็นต้น ถ้าหากว่าเรามีศีลเสียแล้ว เราก็จะเป็นผู้ที่สะอาดทางกายสะอาดวาจา ดังนั้นเราก็สามารถที่จะปฏิบัติธรรม ให้เจริญก้าวหน้าได้ยิ่งขึ้นไปได้อย่างง่ายดาย เมื่อเรามีศีลแล้ว เราก็ปฏิบัติธรรม ให้สูงยิ่งขึ้นไปกว่านั้นนะนั่นก็คือสมาธิ เมื่อเรามีศีลดีเราก็จะไม่มีความกังวลเราก็จะไม่มีความเดือดร้อนใจ การที่จะปฏิบัติสมาธิก็จะปฏิบัติได้ง่าย เมื่อเราตั้งใจทำสมาธิจะเป็นสมาธิ สมถกรรมฐาน หรือว่าวิปัสสนากรรมฐานที่เป็นพื้นพื้นฐาน บาทฐานของวิปัสสนาก็จะสามารถทำได้การทำสมาธิก็คือการทำจิตให้สงบตั้งมั่น อยู่ในสิ่งที่ จดจ่อเพื่อให้จิตนั้นเกิดพลังความสงบ เกิดความสุขความสงบ แล้วก็ สมาธิอีกขั้นหนึ่งก็เป็นพื้นฐานที่เรียกว่าทำให้เกิดวิปัสสนา ก็คือการที่จิตของเรา พิจารณารูปนามเป็นอารมณ์ตามความเป็นจริง ก็จะทำให้เกิดสมาธิ ที่จะทำให้เป็นพื้นฐานให้เกิด วิปัสสนาญาณต่อไปในวันข้างหน้า การทำสมาธินั้นก็เป็นสิ่งที่ชาวพุทธทุกคนควรที่จะศึกษาให้รู้แจ้ง ควรที่จะศึกษาให้รู้ว่าทำสมาธินั้นทำอย่างไร ในชีวิตประจำวันของเราก็ควรที่จะมีสมาธิจดจ่ออยู่กับการทำสิ่งต่างๆ ไม่ควรปล่อยใจให้ฟุ้งซ่าน ไม่ควรปล่อยใจให้ เม่อลอยหรือเพ้อเจ้อไปกับอารมณ์ต่างๆ ความคร่ำครวญพิไรลำพันอะไรต่างๆ ซึ่งมันจะนำมาซึ่งความทุกข์และความยึดมั่นถือมั่นให้รุนแรงมากขึ้น เราควรที่จะมีสมาธิ อยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่เป็นสิ่งที่ดีงามที่เรียกว่าสัมมาสมาธิ มีการกำหนดลมหายใจ หรือว่ากำหนด ที่รูปกายอะไรก็ได้อย่างใดอย่างหนึ่งนะเพื่อให้จิตนั้นสงบอยู่ในคุณธรรม แล้วก็อยู่ในคุณงามความดี สิกขาข้อที่สามก็คือปัญญา ปัญญาก็คือการที่เรามีความรู้แจ้งเห็นจริง ในสังขารตามความเป็นจริง โดยที่ไม่ปล่อยให้ถูกอำนาจของกิเลสตัณหาราคะ มาปิดบังหรือบิดเบือน คนส่วนมากนั้นมองเห็นสังขารก็จะมองเห็นผิดเพี้ยนไปจากความเป็นจริง นั่นก็คือ เมื่อเห็นสังขารใดๆก็จะมีความรักบ้าง ความชังบ้าง ความลุ่มหลงบ้าง ความงมงายบ้าง อยู่กับสังขารทั้งหลาย ทำให้ ปัญญาไม่เกิด ทำให้ ขาดสติขาดปัญญาไป ดังนั้นถ้าหากว่าเราเป็นชาวพุทธเรามีปัญญา ปัญญานั้นไม่ใช่ปัญญาในทางโลก ปัญญาในทางโลกเขาเหมือนเขาหมายถึงคนที่เรียนเก่ง เรียนหนังสือเก่ง จำบท ต่างๆอะไรต่อมีอะไรได้ นั่นเป็นปัญญาทางโลก ไม่ใช่ปัญญาในทางพระพุทธศาสนา ปัญญาในทางพุทธศาสนาของเรานี่ ท่านบอกว่าหมายถึงผู้ที่รู้แจ้งทุกสิ่งทุกอย่างตามความเป็นจริง รู้แจ้งโลก รู้แจ้งสังขารตามความเป็นจริง เป็นผู้ที่มีศีล เป็นผู้ที่มีคุณธรรม เป็นผู้ที่มีปัญญา รู้แจ้งสภาวะ สิ่งต่างๆได้อย่าง เรียกว่าเข้าใจแล้วก็ทะลุปรุโปร่งนะ เมื่อมีปัญญาแล้วเราก็จะไม่ไปทำความผิดอะไรต่างๆ เราก็จะไม่มีความเห็นผิด เราจะมีแต่ความเห็นที่ถูกต้อง มีแต่ความเห็นที่ถูกตรง ไม่ใช่ความเห็นที่ผิดเพี้ยนไป นะเมื่อเราประสบ กับเรื่องต่างๆเข้ามาในชีวิตเนี่ยเราก็จะ ไม่ไปยึดมั่นไม่ไปถือมั่นไม่จะมีไม่มีความทุกข์ ไม่มีความเดือดร้อนกับสิ่งต่างๆเพราะว่าเราเป็นผู้ที่มีปัญญารู้แจ้งสังขารทั้งหลายตามความเป็นจริง ตามความเป็นจริงคืออะไรก็คือสังขารทั้งหลายนั้นมีความเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป เป็นสังขารเป็นสิ่งที่ไม่ตั้ง อยู่ถาวร มีมีความเป็นไตรลักษณ์ ปรากฏอยู่ในสังขารทั้งหลายนั่นก็คืออนิจจังคือความไม่เที่ยง ความไม่อยู่ในสภาพเดิม แล้วก็สภาวะเป็นทุกขังทุกขังก็คือความเป็นทุกข์ทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ มีความบีบคั้นมีความเดือดร้อนอยู่ในตัว แล้วก็อนัตตาความไม่ใช่ตัวตน สังขารทั้งหลายล้วนไม่ใช่ตัวตนเพราะว่าสังขารทั้งหลายเกิดจากความปรุงแต่งเกิดจากความประชุมกันขึ้นของธาตุทั้งหลายและก็ของเหตุของปัจจัยทั้งหลาย ดังนั้นสังขารทั้งหลายไม่ว่าจะเป็น สังขารที่เป็น ธาตุหยาบธาตุละเอียดหรือว่าจะเป็น รูปนามอะไรก็แล้วแต่สังขารทั้งหลายนั้นทั้งหมดทุกสิ่งทุกอย่างนั้นไม่เที่ยง เป็นทุกข์และไม่ใช่ตัวตน นี่คือผู้ที่มีปัญญาก็จะรู้แจ้ง ตามความเป็นจริงอย่างนี้ เมื่อมีปัญญารู้แจ้งความจริงอย่างนี้ก็จะหมดความยึดมั่นถือมั่นนะไม่เกิดกิเลส ไม่เกิดตัณหาในสังขารทั้งหลาย นี่แหละก็จะนำมาซึ่งความพ้นทุกข์ ดังนั้นชาวพุทธเรานะก็ควรปฏิบัติตามสิกขาทั้งสามข้อของพระพุทธเจ้านะอย่าให้ อย่าให้ตกหล่นอย่าให้หายไป ควรปฏิบัติให้ครบทั้งสามข้อนั่นก็คือจะต้องมีศีลก่อน เมื่อเรามีศีลแล้วก็ต้องปฏิบัติในสมาธิ เมื่อปฏิบัติในสมาธิแล้วก็ต้องมีปัญญาด้วยถ้าเรามีครบทั้งสามข้อเราก็จึงจะเอาตัวรอดได้นะในสังสารวัฏนี้ แต่ถ้าเรามีไม่ครบมีสิกขาทั้งสามไม่ครบขาดไปข้อใดข้อหนึ่ง ก็หรือว่าสองข้อก็แล้วแต่ก็จะทำให้ ยังไม่สามารถที่จะเข้าถึง การรู้แจ้งเห็นจริงแล้วก็จะไม่สามารถหลุดพ้นจากทุกข์ได้ ดังนั้นเราก็ต้องปฏิบัติตามสิกขาทั้งสามนั้นพยายามศึกษาพยายามเรียนรู้เพื่อให้เข้าใจว่า สิกขาทั้งสามคือศีลคืออะไรสมาธิคืออะไรปัญญาคืออะไร แล้วก็พยายามปฏิบัติตามพยายามปฏิบัติให้ได้ ให้ครบทั้งสิกขาทั้งสาม นั่นแหละเราจึงจะเป็นถือว่าเป็นชาวพุทธที่เป็นพุทธแท้เป็นพุทธที่สมบูรณ์แล้วแล้วก็พยายามปฏิบัติให้ได้ให้ครบให้บริบูรณ์นะ ดังนั้น คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าในเรื่องของสิกขาสามจึงเป็นสิ่งที่ชาวพุทธไม่ควรมองข้าม ควรที่จะปฏิบัติตาม ตามธรรมให้ได้ ไม่ว่าเราจะเป็นฆราวาสคือเป็นชาวบ้านเราก็มีสิกขาทั้งสามตามกำลังของชาวบ้าน ถ้าเราเป็นนักบวชนะเป็นภิกษุเป็นภิกษุณี เป็นแม่ชีอะไรต่างๆนี่ก็ปฏิบัติในสิกขาของนักบวช แล้วก็ปฏิบัติให้สูงยิ่งขึ้นไป เพื่อที่จะนำไปสู่ความพ้นทุกข์ ในที่สุดนะอาตมาภาพก็ขอ ฝากญาติโยมเอาไว้ว่าขอให้ปฏิบัติตามธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อให้เจริญก้าวหน้าใน หลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าให้ยิ่งขึ้นไปให้ยิ่งขึ้นไป ตราบจนเข้าถึงซึ่งความพ้นทุกข์ก็คือเข้าถึงนวโลกุตตรธรรมเจ้าทั้งเก้าประการ อันมีมรรคสี่ผลสี่พระนิพพานหนึ่งอันพลันจะถึงด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ